พรีวิวฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกลุ่ม อี วันพุธที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เยอรมนีพบญี่ปุ่น ฮันซี่ฟิก กุนซืออินซีเหล็ก ดีกรีแชมป์โลก สี่ สมัย ไม่มีมาโคลอยที่เจ็บก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ เกมนี้จะได้นิโคลัสฟูคลุกแข้งจากเบเมน หายจากอาการป่วย เช่นเดียวกับโทมัสมุลเลอร์ แนวรุกจอมเก๋าที่กลับมาเล่นทีมชาติอีกครั้งตั้งแต่ศึกยูโร สองพันยี่สิบ หลังหลุดไปในตอนจบฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด และอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ ปราการหลังจอมแกร่ง ที่ทั้งคู่กลับมาซ้อมได้เต็มรูปแบบในสัปดาห์นี้ และต้องลุ้นว่าดีพอจะสตาร์ทหรือไม่ ลีรอยซาเน่ยังมีปัญหาที่หัวเข่า ไม่น่าลงช่วยทีมได้ หน้าเป้าคงจะต้องเป็นหน้าที่ของไคฮาแวร์ตโดยมีโยชัวคิมมิดกับลีออนโกเลตกาเป็นตัวตัดเกม คาดว่าเยอรมนีจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง มาดูทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้าง ฮาจิเมะ โมริยาสุ กุนซือทีมชาติญี่ปุ่น มิโตมะและวาตารุเอนโด หายจากอาการป่วยที่ศีรษะตามลำดับ โดยมีชื่อลงสนาม ส่วนโมริตะกองกลางจากสปอร์ติ้งลิสบอนยังคงมีปัญหาที่น่อง โทมิยาสุ แบ็คขวาจากอาร์เซนอลได้พักจากเกมอุ่นเครื่องที่แพ้แคนาดา เพราะมีปัญหาอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อ นัดนี้น่าจะกลับมาประจำการแนวรับร่วมกับโยชิดะที่ติดทีมชาติไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นัด เกมรุกซามูไรที่มีตัวเลือกค่อนข้างมาก แต่มีแนวโน้มจะใช้สามประสานอย่างจุนยะอิโตะ ทากุมะอาซาโนะ และทากุมิมินามิโนะ อดีตแข้งลิเวอร์พูล โดยมีไดเซนมาเอดะเป็นศูนย์หน้าจากเซลติก มีลุ้นเป็น สิบเอ็ด ตัวแรกเช่นกัน คาดว่าญี่ปุ่นจะมาในแผน สี่ สาม สาม กลุ่ม อี เรียกได้ว่าเป็น Group of Death ในปีนี้ มีหลายทีมที่ต้องแย่งกันเข้ารอบ คะแนนในเกมนี้จึงมีความสำคัญมาก ทีมชาติเยอรมนี มีการปรับเปลี่ยนทีมหลายตำแหน่ง ที่น่าสนใจคือในแนวรุกเต็มไปด้วยนักเตะทักษะดีความเร็วสูง เป็นทีเด็ดสำคัญในการทะลวงแนวรับคู่แข่ง ส่วนทีมชาติญี่ปุ่นก็ไม่ธรรมดา เต็มไปด้วยนักเตะที่เล่นอยู่ในลีกใหญ่ของยุโรป เรื่องประสบการณ์จึงไม่ได้เป็นรองมากนักแต่งานหนักคือต้องรับมือแนวรุกของเยอรมนี จำเป็นต้องช่วยกันเล่น และมีวินัยในเกมรับสูงมาก เชื่อว่าทีมชาติญี่ปุ่นจะสามารถสู้ได้ดี แต่ด้วยคุณภาพและแนวรุกที่เป็นรองเยอะ อาจจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ได้เหมือนกัน คู่นี้น่าจะสกอร์สูงหรือว่ารองญี่ปุ่นได้เลย เพื่อนๆเชียร์คู่ไหนกันบ้างครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ